สบายดีทุกคน ขณะนี้มานั่งรอแฟนข้อย อยู่โรงพยาบาล เพราะว่า เลามาเอาท่อออกจากอัน ไอ้อิหยังเกาะ อืม ท่อเยี่ยวของเลาแบบนี้นะ เพราะว่าก่อน ก่อนหน้านี้หั้นเลา เลาน้ำหนักลงหลายแล้วมีนิ่วขึ้นเนาะ นิ่วแบบนิ่วในไตแบบนี้นะหลายก้อนแรง แบบบางก้อนหั้นใหญ่จนแบบตกออกมา ตกออกมาแล้วก็มาค้างอยู่ท่อเยี่ยว แล้วเยี่ยวแล้วก็มีเลือดออกแบบนี้นะ แบบตันแบบก้อนบักใหญ่ หน่วยอันเมล็ดหั้นคล้ายคล้ายคือกันกับเมล็ดอันพุทราแบบนี้นะ เท่านิ้วก้อยนี่แหละ มาค้างอยู่ท่อเยี่ยว แล้วเลาก็เยี่ยวมื้อนั้นแล้วเจ็บแรงแรง บ่แม่นมื้อนั้นดอกเนาะ ละอันน่าจะ เอ่อ สามสี่เดือนผ่านมา แล้วเลาจั่งใดฮึ มันค้างแล้วก็บ่จักความอยู่ แล้วก็แบบคุมเอาออกนะ แล้วบัดนั้นก็ออกเอง แล้วเลาก็เก็บ อ่า ก้อนนิ่วหั้นไว้ แล้วก็เอามาให้หมอเบิ่งแบบนี้นะ อ่า เพราะว่าช่วงนั้นเขาเจ้ายังบ่ผ่าตัดให้ อ่า หลังจากเราเอามาให้เขาเบิ่งให้ ต่อมาต่อมาเขาเจ้าก็ผ่าตัดให้ แล้วเขาเจ้าก็ใส่ท่อ เพื่อว่าอันทำความสะอาดแบบว่าให้ออก ให้ออกมาง่ายแบบนี้นะ ใส่ท่อนำ แล้วขณะที่เราใส่ท่อนั่น <laughs> เวลาย่างหลายมันก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าย่างหลายหรือว่าปั่นจักรยานมันก็บ่ได้ แบบว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้นะ แล้วก็เวลาเราเยี่ยวก็สิมีเลือด คล้ายๆว่าเป็นน้ำเยี่ยวหั้นแหละ แต่ว่าสิแบบสีแบบคล้ายๆคือเลือดแบบนี้นะ อ่า วันนี้ก็เลยคนบ อันครบวันที่ว่าเราใส่ท่อหั้นไปแล้วเนาะ เราก็เลยได้มาเอาออกแบบนี้นะ ถ้าบ่ครบวันบ่ครบเดือนที่เขาเจ้ากำหนดก็เขาเจ้าบ่เอาออกให้เนาะ ถ้าครบกำหนดเขาเจ้าก็จะเอาออกให้แบบนี้นะ วันนี้เราก็เลยลางานเพื่อมาเอาท่อออก บ่รู้ว่าใช้เวลาโดนปานใดเนาะ ที่นั่งรอเลา น้ำหนักลดหลายแล้วก็ข้อยบ่แน่ใจให้ข้อยคิด ข้อยคิดว่าเป็นนำอาหารการกินแหน่ แต่เขาหั้นบ่ฟังข้อยเนาะ บ่ฟัง เพิ่นว่าแต่เพิ่นน้ำหนักเพิ่นลดหลายแบบนี้นะ แล้วก็มีก้อนนิ่วขึ้น เพราะว่าเลาผ่าตัดมาหลายครั้งแล้วแฟนข้อย ເພາະອາຫານຂອງເຂົາเจ้ามีธาตุแป้ง มีแบบ มีแต่แป้งแบบนี้นะ แต่เว้าไป <laughs> เขาก็บ่เชื่อฟังความเรา ລາວຜ່າตัดออกหั้น ป๊าดโถ บักหลายหลายก้อนคัก เลาว่าเจ็ดแปดก้อนพู้น ถ้าก้อนใดก้อนใหญ่หั้นนะ ตกลงมาก็จะมาตันท่อเยี่ยว แล้วเยี่ยวก็ลำบาก แล้วก็สิเจ็บเจ็บ เพราะว่าคิดเบิ่งเนาะ ก้อนเท่านิ้วก้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก้อนเท่านิ้วก้อยมาค้างอยู่อั่นท่อเยี่ยวแบบนี้นะ มันก็ลำบาก ตอนนั้นเลาเจ็บหั้นนะ ประมาณตีสองนี่แหละ อ่า โรงพยาบาลในเมืองหั้นเลาก็บ่อยากไป เพราะว่าหมออั่นประจำตัวของเลาอยู่อีกเมืองหนึ่ง ก็เลยแบบเลาโทรหาพี่ชายของเลาหั้น ให้มาอั่นรับเลามาโรงพยาบาลหั้นนะ ช่วงที่ว่าเลาเจ็บหั้นนะ เจ็บช่วงตีสองนะ ก็ไคแหน่ที่ว่าอั่นพี่ชายเลามาส่งหั้นนะ เพราะว่าไคแหน่ที่ว่าอั่นเขาเจ้าบ่ปิดเสียงเวลาอั่นปิดเสียงโทรศัพท์เวลานอนนะ บางอั่นบางผู้บางคนเขาเจ้าจะปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เนาะเวลานอน ถ้า ถ้าสมมุติว่าคืนนั้นแฟนเลาอั่น เอ้ อั่น พี่ชายของเลาหั้นปิดเสียงโทรศัพท์ก็สิบ่มีอั่นไผมาส่งเลาก็สิลำบากหั้นแหละ เพราะว่าเจ็บมันก็เจ็บบ่ได้เนาะ เจ็บแบบหน้าหิวหน้าโหมื้อนั้นเลานะ หน้าหยูจนบ่มีแบบ สีศพจนบ่มี ผู้คนก็หลายหลายโรงพยาบาล นั่งรอแหละ สองชั่วโมงสามชั่วโมงเด้ รอไป